สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะ เอฟ ซี ของโจ้สายลีนะครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะนะครับบรรยากาศแดดร้อนนะครับช่วงตอนบ่ายนะครับผม ตอนบ่ายค่ำๆก็จะไปกรีดยางนะครับผมกระตุ้นหน้ายางกันนะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิปช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดช่องโจ้สายลุยให้โจ้มีรายได้กันนะครับผม ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยนะครับไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับมาให้กำลังใจช่อง โจ้สายลุยด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาดูคลิป ช่องโจ้สายลุยเนี่ยครับผมบรรยากาศอยู่บ้านนะครับผมบรรยากาศแดดร้อนนะครับช่วงตอนบ่ายนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดเข้ามาดูคลิป นี้กันด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี ที่ต่างประเทศ เอฟ ซี ที่ไลฟ์แบรนด์ไลฟ์ บอลด้วยนะครับเข้ามาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยนะครับช่วยให้มาดูคลิป ช่วยให้มาติดตามคลิปด้วยนะครับบรรยากาศ อยู่บ้านนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยแค่นี้มาดูคลิป ช่องโจ้สายลุยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมให้โจ้มีรายได้กันด้วยนะครับ หาอาชีพเสริมนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศกันด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาให้กำลังใจ ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาดูคลิปที่มา ตอนคลิปนี้นะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลาทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาดูคลิปที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศ ก็อยู่บ้านนะครับผมวันนี้ก็แดดร้อนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะ ท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปช่อง โจ้สายลุยนะครับบรรยากาศกันอยู่บ้านนะครับผมวันนี้ไม่ได้ ไปไหนนะครับบรรยากาศแดดร้อนนะครับผม ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดช่วยเข้ามาดูคลิปนะครับช่วยเข้ามาติดตามช่อง โจ้สายลุยด้วยครับช่วยมาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยครับบรรยากาศก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับผม อากาศแดดร้อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ แดดร้อนกินน้ำเยอะด้วย เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศก็โอ้ยสุดยอดเลย เอฟ ซี บรรยากาศก็สุดยอดเลย กินน้ำเยอะด้วย เอฟ ซี เอ้ยบรรยากาศแดดร้อน เอฟ ซี ทางนู้นก็ร้อนกันเพราะ เอฟ ซี ทาง ทางกรุงเทพทางอะไรก็ร้อนกันไหมครับผม ทางนี้ก็ร้อนนะครับผมฝนก็ไม่ตกนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ขายำแรงนะครับผม ฝนไม่ตกนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ท่านทุกคนด้วยครับผมที่มาดูคลิปที่มาดูไลฟ์สดช่องโจ้สาวลุยซี่มาติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็อยู่บ้านนะครับผมทำคลิปนะครับผม นี่นะครับช่วยมา ดูคลิปช่วยมา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านและทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับวันนี้มาดูคลิปนี้มาติดตามคลิป ของโจ้สายลุยนะครับมาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยติดกดติดตาม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมช่วยให้มาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม เอามาดูคลิปกันเยอะๆนะครับผมเอามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ฝ่าย เอฟ ซี ของพี่ส้มจี้ฝ่าย เอฟ ซี ของพี่ซาฮีดีกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ของ น้องขุนหัว เอฟ ซี ของพี่มาดามลาเต้นะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านและที่ท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับให้โจ้มีรายได้กันด้วยนะครับผม อากาศแดดร้อนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำมาน่ารักกันทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตามคลิปนี้มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบรรยากาศ อยู่บ้านนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับบรรยากาศแดดร้อนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านน่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันให้มา ตามคลิปนี้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับบรรยากาศก็อยู่ หลังบ้านอยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับผม แต่ไปเล่นน้ำเล่นท่าเล่นริมห้วยกันนะครับ หาอยู่หากินนะครับผมหาปลากันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะนะ นั่นทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปนี้ครับ ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยครับช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศกันด้วยครับผม เอฟ ซี ที่ ในล่าทุกท่านทุกคนนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านกันด้วยนะครับผม ที่ให้อยู่กับช่องโจ้สายลุยที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปที่มาดูไลฟ์สดนะครับขอบคุณน้อง ปาวากันด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี มาล่างท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับวันที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปนะครับที่มาดูไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณที่สติกเกอร์หัวใจร้อนๆนะครับผมฝากกันด้วยเด้อช่วยกดติดตามให้ด้วยเด้อ โจ้มีกระดิ่งให้ด้วยเด้อช่วยติดตามช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับให้โจ้มีรายได้ด้วยนะครับมาให้กำลังใจช่อง โจ้สายลุยด้วยนะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันที่มาดูอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะคนที่มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันที่มาดูไลฟ์สดช่อง โจ้สายลุยนะครับไม่ได้ก็อยู่บ้านนะครับผม ก็อยู่บ้านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งบ้านนั่นละ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ บรรยากาศก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี้นะครับบรรยากาศแดดร้อนนะครับผมช่วงตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายแดดอ่อนค่ำๆนะครับมันจะไปกระตุ้นหน้ายางไปกรีดยางกันนะครับผม ช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผม ฝากซอนโจ้สวัสดีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ต่างน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่ให้มาอยู่กับซอนโจ้สวัสดีนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้ใช่ไหม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมที่มาให้กำลังใจซอนโจ้สาลีให้โจ้ คนติดตามครบแสน sub นะครับผมช่วยให้มาดูคลิปกันเยอะๆเลยให้กำลังใจช่อง โจ้สาลีนะครับไม่ได้เลยทำ YouTube นะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปนะครับผม ที่มาให้กำลังใจช่องโจ้สาลีนะครับที่มาดูคลิปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้ามาดูไลฟ์สดช่องโจ้สาลีนะครับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ดูไลฟ์สดช่องโจ้สาลีด้วยครับช่วยติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม จากซอนโจ้สาธุนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้มาติดตามช่องโจ้สาธุช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ ช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มาติดตามช่องโจ้สาธุด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศกันด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ มาติดตามคลิปนี้ครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย